ติ๊งติ๊ง หาห้องไม่เจออีกแล้ว หาห้องยากหาห้องเย็น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
สวัสดีเพื่อน
สู้อย่างมีสไตล์
แบกเราด้วยนะเพื่อนนะ สวัสดีเพื่อนสวัสดี
เยี่ยมเลย
อะไรเยี่ยมอ่ะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
แบกเราด้วยนะ เพื่อนพาไปไหน เพื่อนพาไปไหน มีหนึ่งตัว
ได้ปืนแล้ว
มีหนึ่งตัว บนหัวเพื่อนบนหัวหนึ่งตัว ดาวแล้วดาวแล้ว มีอีกไหมหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะ มาหมดแล้วมาหมดแล้ว ปืนอะไรดี AK แล้วกัน AK เฮ้ย ปืนอะไร AK ป้ายป้าย เอาเพื่อน เพื่อนตายได้ไงอ่ะ เพื่อนโดนอะไรอ่ะ ไหนอ่ะเพื่อนโดนอะไรไปอ่ะ มาข้างหลังกูแท้ จุ๊บหน่อยเพื่อนจุ๊บหน่อยมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลังระวัง โอเค เพื่อนชุบหน่อยเอาเหรียญให้เบอร์นี้หน่อย เอาเบอร์หนึ่งเอาเหรียญให้เบอร์สามหน่อยเอาเหรียญให้เบอร์สามหน่อยเบอร์หนึ่ง เหรียญ เอาเหรียญให้เบอร์สามหน่อยเบอร์หนึ่ง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่ใช่เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ เบอร์สี่เอาเหรียญ <laughs> กูนี่ก็มั่วเบอร์แล้วเวน เอาเหรียญให้เพื่อนหน่อยไอ้007ระวังเด้อเบอร์หนึ่ง มันมาแล้วเบอร์หนึ่งระวังมันมาแล้ว เบอร์หนึ่งระวังเบอร์หนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
โอ้ไม่มีปืน โอ้หมดละ หมดละ ตายหมดละ
ฉันกำลังถูกล่า
เอาแล้วทำไมต้องเป็นกูถูกล่าด้วยเนี่ย คนตั้งเยอะแยะ ต้องมาเป็นกูอ่ะ เออใจเย็นๆกำลังวิ่งไปอยู่ รีบร้อนจริงๆอ่ะ โอ้ย แย่แล้วกูจุ๊บเพื่อนก่อนอย่างนี้ จุ๊บเบอร์หนึ่งก่อนเลย เบอร์หนึ่งไปก่อนเลยเบอร์หนึ่ง รอหนึ่ง กำลังไปเพื่อน เก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญแป๊บ เอ๊ะ มันระวังนะมันวิ่งไปตรงนู้นแล้ว จะไม่คนเดียวอ่ะใครจะเกิด
ชุบได้ครับ
ใครเบอร์สี่จะเกิดอ่ะได้ เบอร์สี่หรือเบอร์สาม สี่หรือสามจะเกิด เงียบกิ๊บ ไม่รู้ว่าใครเกิดก็เกิดแล้วกัน อ้าว ทำไมมันมาอยู่ข้างหลังกูได้วะ
ช่วยด้วย
ทำไมอยู่ๆมันมาอยู่ข้างหลังกูวะเนี่ย มันบินไปแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ยใจเย็นๆไม่ไหวนะ ยาไม่มีเนี่ยยาไม่มี ใจเย็นๆหายาก็เอาไม่เอาไปไหนหมดวะเนี่ย ยาไม่มีอ่ะเพื่อน ไม่รู้จะทำยังไง ไปบินไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีเหรียญตรงนี้มีเหรียญ ใส่ยามาหนึ่ง มียามาสอง ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึงแป๊บนึงเก็บเหรียญอยู่ กำลังเก็บเหรียญกำลังเก็บเหรียญ ได้500เหรียญอะ ใจเย็นๆ อ้าวกดผิดกดวางไอ้วอ รอแป๊บนึง ตัวนึง
ช่วยด้วย
รู้แล้วเดี๋ยวไปจุบ กำลังจะบิน
ไปที่คลังแสง
เดี๋ยวจะบินไปชุบ ติดต้นไม้อีกกู เจริญพร เจริญพรเธอญาติยอม เอ้ามีคนชุบโอ๊ยกูโดนอีกแล้วอะไรวะมันไม่ไปไหนกันเลยเหรอ ทำไมกูโดนอีกแล้วเนี่ย เพื่อนเอาเพื่อนชุบแล้วนี่หว่า มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปตรงนั้น
ไปตรงไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
Double
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไหวไหมเพื่อนไหวไหม
กำลังไป
ไหวไหมเพื่อน กูจะตายละโดนหมอกบีบตายตลก อันยาก่อน ยาวก็มีแค่อันเดียว โอ้โหเกมนี้จนยามากนะ มียาไหมขอหน่อย ขอยาหน่อย โอ้โหยาไม่มีเลย จะบ้า อุ้ยทำไมเกมนี้มันจนยาขนาดนี้เนี่ย กูโดนเลยเหี้ย
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนกูโดนแล้วเพื่อนยากูไม่มีด้วยเพื่อน เพื่อนกูโดนเลย มันหัว ไม่มียา
ไปตรงนั้น
อ้าวเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนยืนดูกูแล้ว มันอยู่ข้างหลังเพื่อน
ไปตรงนั้น
อ้าวเพื่อนยืนนิ่งเลยเวรละ ฮ่า ชีวิต
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ สู้ๆสู้ๆ ระวังนะเพื่อน จริงๆเหรียญในโรงงานเยอะนะเพื่อนดูดิเหรียญเพียบเลยในโรงงานอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ขอบคุณขอบคุณเพื่อนขอบคุ ขอบคุณเพื่อน โอ้โห มีแต่ปืนไม่มีกระสุน นี่ได้ยินเสียงคนยิง เจอละ เจอละเจอคนยิงละ เฮ้ยเกือบตายมันเกือบตายเพื่อนเห็นไหมตรงไอวอลเพื่อน อยู่ตรงไอวอล อุ้ยขี้หัว5-6 เม็ดไม่แตกเลยยาไม่มี เพื่อนมียาไหมขอยาสักหนึ่งกล่อง ขอบคุณ ลองเพื่อนหลังต้นไม้ก็มี หลังต้นไม้ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง โน่นวิ่งไปละวิ่งไปลงเขาไปละ ว้าวเอา เบอร์หนึ่งจะไม่ทำอย่างนั้นน่ะ ใครยิงอ่ะเพื่อนอ๋อเห็นละเห็นละ ดาว ซ้ำเลยเพื่อน
Triple kill.
ระวังเพื่อนมีอีก โอ้ยมันยิง สวย เจอแน่รอบนี้เจอแน่ สวยเพื่อนสวยยิงมันเพื่อน เออสวยเพื่อนสวย สวัสดีทุกคน เราก็ชนะอีกแล้วนะ